รุ่นนี้นะคะพี่เป็นเสื้อนะตอนนี้เป็นเสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะพี่ของเขานะคะพี่งานจะเป็นงานปักทั้งหมดนะคะไม่ใช่งานสกรีนนะแขนค่ะพี่ใส่สบายนะพี่ไม่ต้องกลัวเลยนะคะงานเป็นของสาวอวบนะงานเป็นคอปกนะคะพี่แล้วก็กระดุมมุกข้างหน้าแกะได้จริงทุกเม็ดเลยค่ะพี่ส่วนด้านหลังนะคะพี่ก็เป็นเรียบๆแบบนี้ผ้าลินินผสมฝ้ายนะคะพี่เนื้อผ้าของเขาไม่ยืดนะและผ้าไม่มีซับในค่ะพี่ผ้าดีมากๆตัวนี้เนื้อละเอียดค่ะงานปักทั้งหมดเลยนะคะพี่รุ่นนี้อกหน้าผ้า52นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่29นิ้วค่ะตัวนี้เป็น free size นะมีไซส์เดียวค่ะพี่แนะนำอกตั้งแต่38ขึ้นไปนะใส่สวยจะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะคะพี่เป็น feel ใส่สบายๆนะรุ่นนี้นะคะพี่ขอจัดให้เลย219เท่านั้นพี่เอาไปแค่219นะคะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักค่ะเวลาพี่จะสั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสขึ้นไว้ให้ด้วยนะคะพี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังนะพี่บอกรหัสและตามด้วยสีค่ะพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ตัวนี้นะคะพี่อกหน้าผ้าเสื้อ52นิ้วนะความยาวเสื้อ29นิ้วค่ะถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกลีบบัวนะคะให้แค่219เท่านั้นค่ะพี่สีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีแดงเป็นแดงตุ่นๆนะคะพี่มันจะอมบานเย็นนิดๆนะตอนนี้ขอเรียกสีแดงตุ่นๆให้แค่219ค่ะสีต่อไปถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีส้มชานะคะมีส้มเดียวนะถ้าพี่รับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะอกหน้าผ้า52นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่29นิ้วค่ะให้แค่219เท่านั้นนะสีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะ ถ้าพี่รับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีเหลืองมัสตาร์ดนะคะพี่ตัวนี้นะและสีสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะพี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ขอให้โปรแค่219เท่านั้นนะคะค่าส่ง29บาทเหมาจ่ายค่ะพี่เป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้เป็นเสื้อลินินผสมฝ้ายอย่างดีค่ะงานเป็นคอปกนะคะพี่และงานปักจุกๆเลยนะกระดุมมุกแกะด้วยจริงทุกเม็ดเลยค่ะพี่อกหน้าผ้า52นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่29นิ้วให้โปรแค่219เท่านั้นค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าพี่รุ่นนี้เป็นเสื้อลินินผสมฝ้ายอย่างดีค่ะงานเป็นคอปกนะคะพี่และงานปักจุกๆเลยนะกระดุมมุกแกะด้วยจริงทุกเม็ดเลยค่ะพี่อกหน้าผ้า52นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่29นิ้วให้โปรแค่219เท่านั้นค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะพี่สีต่อไปถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีเหลืองมัสตาร์ดนะคะพี่มันจะออกสีเหลืองทองนิดๆขอเรียกสีเหลืองมัสตาร์ดนะสีต่อไปถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะ สีนี้ค่ะพี่จะเป็นเขียวอมฟ้านะคะพี่ สีนี้จะเป็นสีส้มชาค่ะถ้าสีนี้จะเป็นสีแดงตุ่นๆนะคะพี่และสีสุดท้ายค่ะพี่สีนี้จะเรียกว่าสีกลีบบัวนะคะพี่ให้พี่แค่219เท่านั้นจ้า